เมื่อในโลกอนาคต โลกของเรานั้นถูกเอเลี่ยนบุกเข้ายึดครอง คนในอนาคตจึงได้ทำการย้อนเวลากลับมา เพื่อขอความช่วยเหลือจากคนในอดีต สวัสดีครับ ผมยูนุสมอร์แกน และขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง ThestoryofYunus วันนี้นะครับผมมีหนังดีๆ หนังใหม่ๆ มาเล่าให้กับเพื่อนๆทุกคนที่ชอบในการดูหนังแต่ไม่มีเวลาได้ดูนะครับ หนังในวันนี้มีชื่อว่า Thetomorrowwar สงครามแห่งโลกอนาคต ปี 2021 ถ้าใครพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลย หนังจะเปิดเรื่องขึ้นมานะครับในปี 2022 ในขณะที่ทีมชาติบราซิลกำลังจะทำประตูในแมตช์ฟุตบอลโลกนัดสุดท้าย ทุกคนก็ได้จดจ่อไปกับเกมการแข่งขัน ทันใดนั้นเองก็ได้มีกลุ่มควันสีม่วงโผล่ขึ้นมาจากกลางสนาม ซึ่งนั่นก็คือประตูเวลาที่ส่งเหล่าทหารจากปี 2051 ออกมาเป็นจำนวนมาก โดยหัวหน้ากลุ่มนั้นได้กล่าวต่อสายตาคนทั้งโลกว่า อีก 30 ปีข้างหน้า โลกของเราทุกคนจะถูกจู่โจมโดยเผ่าพันธุ์นอกโลก ที่พวกเราเรียกมันว่าพวกหนามขาว จุดประสงค์เดียวของพวกมันก็คือการทำลายและยึดโลกของเรา เราจึงได้เดินทางมาบอกพวกท่าน จากอนาคต เพื่อขอความช่วยเหลือและร่วมมือจากมนุษย์ในเวลาปัจจุบัน ในเรื่องของกำลังคนและอาวุธที่เรานั้นเป็นด้อยต่อพวกเอเลี่ยนอยู่ ไม่นานข่าวนี้ก็กลายเป็นวาระแห่งโลก ทุกประเทศต่างร่วมมือกันเป็นหนึ่งเดียว ปรึกษาหารือและได้จัดสร้างศูนย์เดินทางข้ามเวลาขึ้นมาเหล่าทหารมากมายได้ถูกส่งไปช่วยโลกอนาคต แต่กำลังคนนั้นก็ยังไม่พออยู่ดีที่จะต่อสู้กับพวกมัน รัฐบาลโลกจึงได้ออกกฎหมายบังคับสุ่มให้ประชาชนธรรมดาทั่วไปจำเป็นต้องเข้ารบในสงครามครั้งนี้ด้วย เราจะได้รู้จักกับพระเอกของเราเขามีชื่อว่าแดน แดนเป็นอดีตทหารผ่านศึกสงครามอิรัก ส่วนตัวแดนนั้นเป็นคนที่เดินทางเข้าไปเสนอตัวกับกองทัพเอง เพราะเขาต้องการที่จะไปออกรบ แดนได้ถูกฝังเครื่องเดินทางข้ามเวลาไว้ให้กับเขา เพื่อที่เขานั้นจะได้ใช้เดินทางกลับมาบ้าน โดยกำหนดระยะเวลาของแดนนั้นมีเวลา1อาทิตย์ พระเอกเลยได้ถามทางรัฐบาลไปว่า และรู้ได้ไงว่าเขานั้นจะมีชีวิตรอดถึง1อาทิตย์ได้ ทางรัฐบาลของแดนก็ได้ตอบไปว่า เราได้ร่วมมือกับรัฐบาลในอนาคตเพื่อตั้งศูนย์การค้นประวัติของคนที่จะมีชีวิตรอด และแดนก็เป็นหนึ่งในนั้น เพราะสืบทราบมาจากใบมรณบัตรของเขา ที่ระบุว่าเขาได้เสียชีวิตลงจากอุบัติเหตุรถยนต์ในปี 2028 พระเอกได้กลับมาถึงที่บ้าน และกล่าวล่ำลาลูกสาว และภรรยาสุดที่รักของเขา พระเอกได้ถูกจับให้ไปรวมกลุ่ม พระเอกรู้ได้ทันทีว่าความบรรลัยจะต้องเกิดแน่ เพราะกลุ่มของเขานั้นกว่า 80% เป็นประชาชนที่ใช้ปืนไม่เป็น พวกเขาทุกคนนั้นจะถูกส่งข้ามเวลาด้วยเทคโนโลยีที่มีชื่อว่า Time Link แต่เทคโนโลยีชิ้นนี้นั้นยังคงอยู่ในช่วงการทดลองใช้ จึงทำให้หลายคนในกลุ่มนั้นได้เสียชีวิตทันทีเมื่อถูกส่งมาถึงโลกอนาคต พระเอกนั้นเป็นหนึ่งในผู้โชคดี เพราะเขาได้ล่วงลงมาในสระว่ายน้ำแห่งหนึ่ง เมื่อผู้รอดชีวิตได้มารวมตัวกัน พวกเขาก็ได้มายืนมองเหตุการณ์ทั้งหมดในโลกอนาคต ภาพที่พวกเขาเห็นก็คือเมืองในอนาคตที่อยู่ในซากปรักหักพัง ซากศพที่นอนเรียงรายจากการจู่โจมของพวกเอเลี่ยน และแล้วพวกเขาก็ได้รับการติดต่อจากผู้พันสาวสวยคนหนึ่ง เธอได้แต่งตั้งให้พระเอกเป็นหัวหน้ากลุ่มชั่วคราวเพราะดูจากประวัติของเขาแล้ว โดยภารกิจแรกของกลุ่มพระเอกนั้น ให้ไปกอบกู้งานวิจัยสารพิษ ที่จะใช้จัดการกับพวกเอเลี่ยน และช่วยเหลือผู้รอดชีวิตในแลบแห่งนั้นให้ได้ ก่อนที่รัฐบาลจะตัดสินใจทิ้งระเบิดเพื่อทำลายสถานที่ตรงนั้น ทุกคนในทีมต่างเชื่อฟังและรับคำสั่งของพระเอกเป็นอย่างดี เพราะเขารู้ว่าพระเอกนั้นเคยอยู่ในสนามรบจริง ๆ มาก่อน เมื่อกลุ่มของพระเอกได้มาถึงห้องแลบพวกเขาก็ได้พบว่าทหารชุดก่อนหน้านี้ และนักวิทยาศาสตร์ทุกคนนั้นได้เสียชีวิตไปหมดแล้ว พวกเขาได้พบกับหนามของพวกเอเลี่ยนปักอยู่เต็มกำแพงเต็มไปหมด พวกเขาจึงเข้าใจแล้วว่าทำไมสิ่งมีชีวิตเหล่านี้จึงถูกเรียกว่าหนามขาว ด้วยร่างกายของมันที่มีสีขาวใหญ่ และความสามารถที่จะยิงกระสุนหนามออกมาจากตัวได้ เมื่อผู้พันสาวได้ทราบถึงสถานการณ์ในห้องแลบ เธอจึงสั่งให้พระเอกรวบรวมข้อมูลงานวิจัยสารพิษทั้งหมด และนำตัวอย่างจากห้องแลบออกมา ในระหว่างที่กลุ่มของพระเอกกำลังจะออกจากตึกก็ได้มีไอตัวหนามขาวตัวหนึ่งโผล่ออกมา มันได้จัดการยิงหนามไปที่สมาชิกผู้หญิงคนหนึ่งจนตาย พระเอกได้สั่งให้ทุกคนนั้นยิงต่อสู้กับมัน แต่ก็ดูเหมือนว่ามันจะไม่สะทกสะท้านเลย พระเอกจึงสั่งให้ทุกคนนั้นวิ่งหนีเอาชีวิตรอด แต่ด้วยความเร็วของเจ้าเอเลี่ยน มันจึงได้จัดการคนในทีมของพระเอกไปได้หลายคน เมื่อมาถึงทางออก พระเอกได้สั่งให้ทุกคนนั้นวิ่งออกไปก่อน ก่อนที่เขาจะถ่วงเวลาใช้ปืนยิงต่อสู้กับไอ้เจ้าหนามขาวไว้ให้ พระเอกนั้นยิงจนกระสุนหมดทั้งปืนกลและปืนสั้น แต่เหมือนว่าหนังของมันนั้นจะถูกสร้างมาเพื่อกันกระสุนโดยเฉพาะ พระเอกจึงหันไปเห็นขวานที่อยู่บนกำแพง เขาจึงได้หยิบมันขึ้นมาแล้วฟันเข้าไปที่สัตว์ร้ายนั้น แต่ด้วยพละกำลังของเจ้าเอเลี่ยนนั้น พระเอกก็ไม่สามารถที่จะต่อกรกับมันได้ แต่ในระหว่างที่พระเอกกำลังดิ้นรนเอาชีวิตรอด ชาลีกับดอเรียนสองคนในกลุ่มของพระเอกก็วนกลับมาช่วยเขา พระเอกจึงแนะนำให้ชาลีลองยิงเข้าไปที่ใต้ท้องมันดู แล้วมันก็ได้ผล พวกเขาสามารถที่จะจัดการไอ้หนามขาวตัวแรกลงไปได้ เมื่อกลุ่มของพระเอกวิ่งออกมาข้างนอกห้องแลบก็เหมือนเป็นการหนีเสือปะจระเข้เพราะมีพวกหนามขาวรอกินพวกเขาอยู่อีกเป็นโหลเลย พระเอกได้วิ่งนำทีมไปถึงจุดนัดพบพอพวกหนามขาวเห็นรถทหารกำลังมา มันก็พุ่งเข้าไปโจมตีจนรถนั้นคว่ำหมด ในขณะนั้นเอง ผู้พันสาวสวยก็ได้ติดต่อเข้ามา เธอบอกกับพระเอกว่าทำยังไงก็ได้ให้พระเอกรีบหนีออกมาจากเขตรัศมีของระเบิด เพราะเครื่องบินนั้นจะเข้าไปทิ้งระเบิดภายใน 3 นาที พระเอกจึงได้สั่งให้ทุกคนนั้นวิ่งอย่างไม่คิดชีวิต และห่างออกไปจากห้องแลบให้ได้มากที่สุด ในระหว่างทาง พวกเขาก็ยิงต่อสู้กับพวกมัน แต่ก็ได้สูญเสียกำลังคนไปจำนวนมาก จนมาถึงเขตนอกรัศมีระเบิด ก็มีบางคนในทีมของพระเอกนั้นที่ยอมเสียสละตัวเอง ใช้ตัวเองเป็นเหยื่อล่อให้พวกมันกิน และให้พระเอกลูกทีมนำพาตัวอย่างสารเคมีหนีออกมาได้ ถึงแม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้อยู่ในรัศมีของระเบิด แต่แรงระเบิดนั้นก็ทำให้พระเอกได้สลบไป พระเอกได้ตื่นขึ้นมาบนเตียงของผู้ป่วย เมื่อพระเอกเดินออกมาข้างนอกก็พบว่าเขานั้นได้เข้ามาอยู่ในเขตของกองทัพแล้ว เขาได้พบเจอกับผู้พันหญิงคนนั้น เธอก็ได้กล่าวชื่นชมเขาว่าทำงานได้เก่งมาก แต่แล้วพอพระเอกได้ทราบชื่อและนามสกุลของเธอ เขาก็ตกใจมาก เพราะแท้จริงแล้วนั้นผู้พันหญิงคนนี้ก็คือลูกสาวของเขาเอง พระเอกนั้นทำตัวไม่ถูก เพราะว่าอายุของเธอกับเขาในตอนนี้ก็ไล่เลี่ยกัน ลูกสาวได้เล่าเรื่องราวต่างๆในครอบครัวให้เขาฟัง และบอกอีกว่าพระเอกนั้นจะต้องตายจากอุบัติเหตุรถยนต์ แต่ก่อนที่พวกเขาจะได้คุยกันมากกว่านี้ ทางศูนย์ก็ได้ส่งสัญญาณเรียกผู้พันเข้าไปพบ เธอจึงได้พาพระเอกเข้าไปด้วย เธอได้อธิบายให้พระเอกฟังว่าสารพิษที่เรากำลังคิดค้นอยู่นั้น สามารถที่จะฆ่าพวกหนามขาวได้ทันที
แต่แปลกมากที่มันจะไม่ส่งผลอะไรเลยกับเพศเมีย
นักวิทยาศาสตร์ก็ยังไม่เข้าใจเหมือนกัน พวกเขาจึงได้มอบภารกิจใหม่ให้กับทีมของพระเอก นั่นก็คือการไปจับตัวไอ้หนามขาวเพศเมียมาให้ได้ และนำมันมาขังไว้ในห้องใต้ดินเพื่อทำการทดลอง เมื่อเหล่าทหารเดินทางมาถึงรังของพวกมัน พวกทหารก็ได้ยิงจัดการกับหนามขาวเพศผู้ที่มันปกป้องราชินีของมันอยู่ และพอพวกเขาเข้ามาถึงด้านใน เขาก็พบกับหนามขาวตัวราชินีตัวนั้น
พวกเขาไม่รอช้าใช้ปืนยาสลบยิงใส่มันทันที
ก่อนที่จะใช้เชือกมัดตัวมันไว้แต่ด้วยน้ำหนักตัวที่มันมากเกินไปจึงทำให้เหล่าทหารไม่สามารถดึงมันออกมาได้และไม่กี่นาทีมันก็ฟื้นกลับขึ้นมามีพลังอีกครั้งตัวหนามขาวราชินีได้จัดการทหารที่อยู่ข้างล่างจนตายเรียบผู้พันหญิงเห็นท่าไม่ดีจึงได้โรยตัวลงไปเพื่อช่วยลูกทีมของเธอแต่เธอเองนั้นก็ไม่สามารถทำอะไรมันได้เช่นกันพระเอกที่เฝ้าดูเหตุการณ์อยู่ข้างบนเขายอมให้ลูกสาวของเขาเป็นอันตรายไม่ได้จึงกระโดดตามลงมาเมื่อพระเอกได้ลงมาถึงเขาได้สั่งให้ทุกคนทำตามแผนของเขานั่นก็คือวิ่งล่อมันให้มันเหนื่อยเมื่อตัวหนามขาวตัวเมียนั้นเหนื่อยลงเขาจึงใช้เชือกมัดและจับมันใส่กรงไว้จนได้พวกเขาได้ผูกมันติดกับเฮลิคอปเตอร์
และพามันกลับฐานที่ใกล้ที่สุดโดยทันที
แต่ในขณะที่เฮลิคอปเตอร์อีกลำกำลังจะบินขึ้นฝูงเจ้าเอเลี่ยนหนามขาวที่กำลังกลับมาที่รังของมันก็จู่โจมใส่เฮลิคอปเตอร์ของพวกเขาพระเอกและลูกสาวพยายามหนีจนสุดชีวิต
จนพวกเขาได้วิ่งมาเจอกับรถฮัมวี่
พระเอกจึงได้ขับหนีซิ่งออกมาโดยมีลูกสาวใช้ปืนยิงอยู่บนหลังคาเธอได้บอกให้คุณพ่อนั้นขับไปที่แถวชายหาดเพราะมีฐานทัพที่ตั้งอยู่บริเวณนั้นเมื่อพวกเขาได้กลับมาถึงนักวิทยาศาสตร์ก็ได้รายงานกับพวกเขาว่าพวกเขานั้นจะสามารถที่จะสกัดสารพิษ
ที่จะใช้ฆ่าหนามขาวตัวเมียได้
แต่จะต้องขอใช้เวลาสักพักในขั้นทดลองไม่นานความหวังของพวกเขาก็หายไปเมื่อมีพวกหนามขาวจำนวนมากแห่กันมาที่ฐานทัพเพื่อมาช่วยราชินีของพวกมันพระเอกกับลูกสาวจึงได้เตรียมการรบครั้งยิ่งใหญ่อีกครั้งพระเอกได้ดูไปที่นาฬิกาของเขาเขาก็ได้รู้ว่าวันนี้นั่นเป็นวันสุดท้ายแล้วที่เขาจะอยู่ในโลกอนาคตและประตูเวลาก็จะเปิดออกและเขากลับไปโลกปัจจุบันในระหว่างที่ทั้งสองนั้นกำลังยิงต่อสู้กับพวกหนามขาวด้านของลูกสาวก็พลาดท่าโดนกระสุนหนามเข้าไปหนึ่งเข็มตอนนี้เธอนั้นบาดเจ็บมากพระเอกพยายามที่จะอุ้มร่างของลูกสาวไปซ่อนในที่ปลอดภัยแต่แล้วพวกเขาก็เจอกับเจ้าหนามขาวราชินีที่มันออกมาขวางทางไว้มันได้เข้าจู่โจมกับพวกพระเอกในทันที
แล้วก็เป็นอีกครั้งที่ลูกสาวของพระเอกนั้น
ถูกมันจับโยนออกไปนอกเรือแต่ผู้เป็นพ่อก็สามารถคว้ามือเธอเอาไว้ได้เขาได้บอกเธอว่าไม่ต้องบอกให้พ่อปล่อยมือเธอเหมือนในหนังนะก่อนที่ลูกสาวนั้นจะยื่นตัวอย่างสารพิษที่นักวิทยาศาสตร์สกัดไว้
ให้กับพระเอก
และเธอก็ได้บอกกับพ่อว่าไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวหนูปล่อยมือเองก็ได้และระหว่างที่ร่างลูกสาวกำลังลอยอยู่กลางอากาศพระเอกได้กระโดดตามลงไปเพื่อจะรับร่างลูกสาวแล้วก็เป็นขณะเดียวกันกับที่ประตูเวลาของเขานั้นเปิดออกเขาได้ถูกส่งกลับมาในโลกปัจจุบันพร้อมกับโดเรียนชาลีและคนอื่นๆเขาได้รีบนำสารพิษที่ลูกสาวยื่นให้เอามาให้กับนักวิทยาศาสตร์
แล้วก็บอกว่าเมื่อเราได้ยาที่สมบูรณ์แล้วให้รีบส่งกลับไปในอนาคตนะครับ
แต่เจ้าหน้าที่คนนั้นก็ได้ตอบกลับมาว่า
มันไม่มีโลกอนาคตแล้วเพราะเราพ่ายแพ้ต่อพวกมัน
พวกหนามขาวสามารถทำลายล้างโลกและยึดครองโลกของเราเป็นที่เรียบร้อยเมื่อพระเอกได้ยินอย่างนั้นเขาก็เข้าโหมดหัวใจสลายทันทีเขากลับมาบ้านด้วยความเศร้าโศกและสิ่งเดียวที่เขาคิดนั้นเขาจะต้องหาวิธีไม่ให้ลูกสาวเขาต้องไปตายบนฐานทัพเรือลำนั้นให้ได้ตกเย็นวันนั้นเขาได้เล่าทุกสิ่งทุกอย่างให้ภรรยาของเขาฟังและเธอก็ปลอบใจเขาพระเอกได้ใช้เวลาทั้งหมดที่เขามีในการหาข้อมูลเกี่ยวกับพวกหนามขาวเขาจึงไปเจอข้อมูลในเว็บไซต์หนึ่งที่บอกว่าพวกเอเลี่ยนหนามขาวนั้นมาเยือนโลกครั้งแรกในปี 2048
บนภูเขาน้ำแข็งในประเทศรัสเซีย
แต่พระเอกนั้นก็ไม่เชื่อเพราะในฐานข้อมูล Satellite ไม่มีบันทึกของยานอวกาศปริศนาเข้ามาเยือนในชั้นบรรยากาศในปี 2048 พระเอกจึงได้ออกสืบข้อมูลต่อโดยการที่พระเอกเดินทางไปหาโดเรียนและชาลีเมื่อพระเอกมาเจอชาลีนั้นก็ได้รู้เรื่องว่าชาลีป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายและจะอยู่ได้อีกไม่ถึง1
เขา ชา
ปีแต่ก่อนที่พระเอกจะเดินออกมาชาลีก็ได้ยื่นหนามของพวกหนามขาวให้เขาที่เขาเก็บมาจากการรบในโลกอนาคตพระเอกไม่รอช้าได้นำหนามขาวนั้นไปให้โดเรียนกล้องจุลทรรศน์พอโดเรียนทำงานที่ห้องแลบเขาก็ได้พบว่าในหนามของพวกมันนั้นเป็นอะตอมและเซลล์ที่มาจากภูเขาไฟพระเอกจึงเข้าใจความจริงที่ว่าไอ้พวกหนามขาวนี้มันได้มาเยือนโลกเราเมื่อนานมาแล้วแต่ถูกแช่แข็งอยู่ในภูเขาน้ำแข็งและการเกิดปะทุของภูเขาไฟเป็นการที่ปลุกพวกมันขึ้นมาไม่รอช้าได้นำข้อเท็จจริงดังกล่าวไปแจ้งกับทางรัฐบาลเขาได้บอกรัฐบาลว่าพวกเราจะต้องไปถล่มภูเขาน้ำแข็งในประเทศรัสเซีย
ส่อง และ ก็ พระเอก แต่เขาก็ถูกปฏิเสธเพราะหลักฐานของเขานั้นยังไม่เพียงพอ
และอีกอย่างความสัมพันธ์ระหว่างประเทศสหรัฐและรัสเซีย
ก็ไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่พระเอกจึงได้คิดวางแผนและคิดในใจว่า
เขาจะทำภารกิจนี้ด้วยทีมของเขาเองเขาได้เดินทางไปหาพ่อของเขาที่เป็นช่างซ่อมเครื่องบิน
และอดีตทหารอากาศ
เขาได้อธิบายให้พ่อฟังว่าแม้ผมกับพ่อจะไม่ได้คุยกันมานานแต่ถ้าเราทำภารกิจนี้สำเร็จเราจะช่วยชีวิตหลานสาวของพ่อไว้ได้เมื่อพ่อพระเอกได้ยินดังนั้นด้วยความที่เขาเป็นคุณปู่และรักหลานสาวมาก
ถึง ไม่ เขาจึงบอกพระเอกไปว่าเดี๋ยวจะจัดหาเครื่องบินไว้ให้มีข้อแม้ว่าเขาจะต้องเป็นคนขับเอง
แต่ ระหว่างทางพระเอกยังได้พบเพื่อนทหารที่ร่วมสู้รบในสงครามอนาคตได้นำระเบิดและอาวุธมากมายมาให้กับพระเอกและแล้วพระเอกก็มีทีมที่สมบูรณ์ในทีมของเขาประกอบไปด้วยคุณปู่โดเรียนชาลี และผู้รอดชีวิตจากสงครามอนาคตอีก3คนเมื่อทุกคนพร้อมแล้วก็มุ่งหน้าไปสู่ประเทศรัสเซีย
ทุกคน เมื่อทีมของพระเอกมาถึงภูเขาน้ำแข็ง
พระเอกใช้เครื่องตรวจจับความร้อนจึงได้พบจุดตกของยานเขาได้ใช้ระเบิดเปิดทางเข้าภูเขาไฟและแล้วพวกเขาก็ได้พบกับยานของมันเมื่อพระเอกเดินเข้าไปในยานเขาก็ได้พบว่าที่แท้จริงแล้วยานลำนี้นั้นเป็นของเอเลี่ยนสปีชีส์อื่น
พวกเขา ที่มีความรู้และสติปัญญาฉลาดกว่าพวกเรา
พวกมันได้เพาะเลี้ยงพวกหนามขาวเป็นอาวุธไปทำลายดาวเคราะห์ดวงอื่นก่อนที่พวกเอเลี่ยนตัวจริงจะปรากฏและจะเข้ามายึดครองดาวเคราะห์ได้อย่างง่ายดายพระเอกและเพื่อนของเขานั้นไม่รอช้าใช้สารพิษฉีดเข้าไปในตัวอ่อนของพวกหนามขาวแต่แล้วพวกตัวอ่อนก็ดิ้นทะลุไข่ออกมาและเข้าจู่โจมพวกพระเอกทันทีชาลีได้บอกกับทุกคนว่าให้ทุกคนนั้นหนีไปได้เลย
ใช้ และหันมากล่าวกับพวกพระเอกอย่างเท่ๆว่าเขาจะไม่ยอมตายด้วยมะเร็งแบบคนขี้แพ้หรอกนะเขาจะขอตายแบบฮีโร่ให้ใครสักคนได้จดจำเขาและเขาก็จุดระเบิดพีชียอมตายไปพร้อมกับตัวอ่อนทั้งหมดของพวกหนามขาว
แต่หนังก็ยังไม่จบนะครับเมื่อมีไอตัวหนามขาวตัวหนึ่งที่เป็นตัวราชินีของพวกมันมีสติปัญญาที่ดีและสามารถหนีออกมาจากยานได้พระเอกกับพ่อของเขาจึงได้ขับ snowmobile ออกไล่ล่ามันทันทีเมื่อพวกเขามาพบเจอตัวของมันเขากับพ่อก็ได้ใช้ปืนยิงกระหน่ำไปที่ร่างกายของมันกระสุนของยุคปัจจุบันจึงไม่สามารถทำอะไรผิวหนังของมันได้เลยต่อมา
ด้วย พระเอกก็พลาดท่าโดนกระสุนหนามของมันเข้าไปที่ขาเจ้าหนามขาวพยายามที่จะกระโดดเข้าไปเพื่อปลิดชีพพระเอกแต่พระเอกก็ดึงหนามที่ขานั่นแหละแทงเข้าไปที่ดวงตาของมันคุณปู่เห็นดังนั้นใช้เหล็กเข้ามาแทงไปที่ดวงตาอีกข้าง
จึง ตอนนี้เจ้าหนามขาวนั้นตาบอดทั้งสองข้างมันโมโหมากๆและยิงกระสุนหนามออกมาอย่างบ้าคลั่งพระเอกเห็นโอกาสนี้จึงได้วิ่งเข้าไปใช้สารพิษฉีดเข้าไปที่มือของมันแต่แล้วเขาต้องตกใจเมื่อเจ้าเอเลี่ยนอำมหิตนี้ได้กัดแขนของตัวเองทิ้งไปไม่ให้พิษลามเข้าตัวพระเอกถูกต้อนมาถึงที่หน้าผาเขาคิดแล้วว่าจะยอมเสียสละกอดมันและกระโดดลงไป แต่แล้วคุณปู่ก็ได้ใช้มีดกรีดมือตัวเอง เพื่อล่อไอ้หนามขาวให้หันไปทางเขา เมื่อไอ้หนามขาวกำลังเดินไปทางคุณปู่พระเอกก็ได้กระโดดขึ้นบนหลังของมัน และใช้เข็มฉีดสารพิษฉีดตรงไปที่หัวของมันโดยทันที ในระหว่างที่ร่างกายของมันกำลังเผาไหม้ด้วยสารพิษพระเอกก็แถมให้มันครับโดยการถีบมันลงไปตายในเหว คุณปู่และพระเอกได้เดินทางกลับมาที่บ้าน ซึ่งบ้านหลังนี้นั้นปู่ไม่ได้มานานมากแล้ว
ปู่
หลังจากที่ทะเลาะกับลูกชายเมื่อหลานสาวนั้นเข้าประกอดคุณปู่เขาก็ได้ร้องไห้ออกมาว่าปู่จะไม่ทิ้งหลานไปไหนแล้ว
แต่ บอกว่า
และพระเอกของเรา
ก็ได้เข้าไปสวมกอดกับภรรยาของเขา และเขาก็ได้บอกกับเธอว่าลืมกด
อย่าลืม
subscribe ให้ช่อง ThestoryofYunus นะครับ แล้วหนังก็ตัดจบลงเพียงเท่านี้
ขอบคุณทุกท่านมากนะครับที่รับฟังและรับชม ถ้าใครมีข้อติชมอะไรครับ เม้นไว้ที่คอมเมนต์ข้างล่างได้เลยนะครับ ผมจะพยายามตอบทุกคอมเมนต์ครับสำหรับใครที่ชอบคอนเทนต์ของผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามนะครับ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์อื่นๆสำหรับวันนี้ครับ ผมยูนุสมอร์แกนสันติภาพจงมีแก่ทุกคน สวัสดีครับ